รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
พระอาทิตย์จะทำมุมตรงกับประเทศไทย คือจะร้อนมากๆเลย มันชวนให้ heat stroke และสอง heat stroke ทางอารมณ์ ฉะนั้นมันต้องการธรรมะดับร้อนนะ ธรรมะดับร้อนมีสามประการนะ หนึ่งก็ทำตัวง่ายๆ สองทำใจร่มๆ สามมองโลกกลมๆว่ามีแต่ธรรมะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine Onair รายการดีๆที่นำเสนอสาระเรื่องราวการติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการดำเนินชีวิตน้อมนำด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้จนเป็นวิถีสร้างความสุขอย่างยั่งยืนเรานำเสนอเป็นประจำเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้า ทุกๆวันอาทิตย์กับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้หลายคนเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครมาทำงานหลังจากไปชาร์จแบตเตอรี่ไปกราบไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญให้บรรพบุรุษไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเดินทางไปแล้วก็อยากจะให้คุณมีพลังบวกได้ลุกขึ้นมาสู้กับทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นเอาละค่ะเริ่มต้นเปิดรายการไปติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขอย่างยั่งยืนไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ มีภารกิจหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ชุมชนนี่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยกิจกรรมที่ลงมาในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยนะครับ ก็มีหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการโคกหนองนาโมเดล สนับสนุนในเรื่องของการขุดบ่อสำหรับการกักเก็บน้ำหรือสำหรับการเลี้ยงสัตว์ สนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ โดยการปลูกผักไว้กินไว้ขายในครัวเรือน เป็นรายได้ของครัวเรือนด้วยตรงนี้นะครับ ครัวเรือนต้นแบบจะต้องเป็นหลักในการพัฒนาพื้นที่ของตนเองเนี่ยนะครับ ให้สามารถที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนของหมู่บ้าน เพื่อที่ส่งเสริมสนับสนุนชุมชนให้มีความเข้มแข็งต่อไปครับผม
จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญ ปตท.เล็งเห็นความเร่งด่วนในการแก้ปัญหาโลกร้อน จึงยกระดับการพัฒนาธุรกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ควบคู่กับการดูแลสังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่เพียงแค่ของคนไทย แต่ยังรวมถึงสังคมโลก ซึ่งสอดรับกับวิสัยทัศน์ใหม่คือ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต โดยปตท.ได้กำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emission ในปี สองพันห้าสิบ ด้วยกลยุทธ์ในการมุ่งสู่เป้าหมายได้แก่ เร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เร่งเปลี่ยน สู่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เร่งปลูก เพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเป็นส่วนหนึ่งของการปลูกป่า ตามแนวทางเร่งปลูก เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นนกลไกในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก ด้วยวิธีทางธรรมชาติ ตลอดจนสร้างการรับรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของป่า ปตท.จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันเกม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูกขึ้น โดยใช้แนวคิด Gamification สร้างการมีส่วนร่วมในการลงมือ เป็นส่วนหนึ่งของการลดก๊าซเรือนกระจก โดยผู้ที่สนใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ได้ที่โทรศัพท์มือถือระบบ iOS และ Android ผ่านช่องทาง App Store หรือ Google Play Store ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code หรือ search ชื่อเกม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก หรือ พี ที ที Net Zero หลังจากนั้นเมื่อผู้เล่นดาวน์โหลดและลงทะเบียนเรียบร้อย ผู้เล่นสามารถเริ่มเกมได้ โดยการนำโทรศัพท์มือถือสแกนหาต้นไม้ ซึ่งจะปรากฏอย่างสุ่มในพื้นที่ต่างๆ โดยมีชนิดและจำนวนต้นไม้ให้แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ โดยต้นไม้เหล่านี้จะมีชนิดพันไม้ตามแผนการปลูกป่า ในโครงการปลูกป่าของปตท.และมีค่าคะแนนที่แตกต่างกัน จากนั้นผู้เล่นจะต้องกดปุ่มเพื่อเก็บต้นไม้ไว้ในบัญชี ซึ่งจะมีพื้นที่ในเกมเพื่อนำต้นไม้ไปจำลองปลูกและดูแลต่อไปจนสมบูรณ์ ต้นไม้ทุกต้นที่ผู้เล่นเก็บได้และดูแลรักษาในเกม ปตท.จะนำไปปลูกจริงในพื้นที่ปลูกป่า หนึ่งล้านไร่ของปตท.ทั้งนี้ผู้เล่นสามารถร่วมสนุกเก็บต้นไม้ได้ไม่จำกัดจำนวนต้น โดยจำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นจากการเก็บแต่ละครั้งจะมีคะแนนสะสมมากขึ้น และคะแนนสะสมจะนำไปใช้สำหรับการแจกรางวัลตลอดกิจกรรม กลุ่มปตท.ยังคงมุ่งมั่นรุกสู่ธุรกิจพลังงานอนาคต โดยเฉพาะการขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมาย Net Zero พร้อมทั้งสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนด้านพลังงาน และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่องต่อไป พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดการใช้งานเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าพิกัดสูงที่สุดในประเทศไทย อี วี Supercharge ขนาด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์เพื่อขยายบริการให้ตอบรับความต้องการของผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่มากขึ้นโดยมีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีมีนายยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหารและพนักงาน พี อี เอ ร่วมในพิธีณสถานี พี อี เอ โวต้าบริเวณ เซเว่นอีเลฟเว่น ท่าเรือแหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดย พี อี เอ มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม สถานีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี อี เอ จะเปิดให้บริการเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งรวมเป็น สามร้อยสิบสาม แห่งครบ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเพื่อตอบสนองความต้องการของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่มีสมรรถนะที่สูงขึ้นและสามารถรองรับการอัดประจุไฟฟ้าด้วยพิกัดกำลังไฟสูงระยะเวลาอัดประจุลดลงตามแนวคิดครอบคลุมทั่วไทยชาร์จมั่นใจทุกเส้นทาง
วันนี้เองเป็นการเปิดตัวเครื่องชาร์จที่ใหญ่ที่สุดและชาร์จไวที่สุดในเมืองไทยที่แหลมบาลีไฮร่วมกับสถานที่ของ ซี พี โอ ก็คือร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น คือขนาด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ชาร์จเต็มประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าถ้าท่านใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยท่านแวะชาร์จได้ทุกเส้นทางภายใต้แพลตฟอร์ม พี เอ Volta ครับ